เอาจริงอันนี้ไม่ได้พูดไม่เพราะนะแต่คนที่เขาแชร์เรื่องนี้อย่างเพจที่ช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นเพจอีซอ
ค่ะ
ต่างๆนะฮะเรสเกาเขาก็ใช้คำว่าอีลิงเปรต
อืม
คุณผู้ชมดูว่ามันเปรตขนาดไหน <coughs> พูดถึงเรื่องอีลิงเปรตนี่ละคันคอเอาเล่าหน่อยสิไม่ค่อยพูดอ่ะพูดสิตอนนี้
จริง
<coughs> พูดเร็ว
เดี๋ยวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะบอก
กำลังจะบอกเอาต้องแย่งพูดแล้วเอาเปิดภาพขึ้นมาเลยฮะผู้ชายคนนี้เขาใส่ถุงกับข้าว
นี่คือ ค่ะ
แล้วลิงเปรตที่เขาบอกคืออะไรจิตดี
มันมากระโจนเข้ามาที่หลังพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์ล้มลิงอีกตัวหนึ่งค่ะเหมือนทำงานเป็นทีมเลยนะฉกถุงกับข้าววิ่งไปเลยค่ะ
ใช่ เขาเลยเรียกกันว่าอีลิงเปรตคุณผู้ชมเพภาพหน่อยนะมันมีเสียงนะฮะและพี่ร้านมอเตอร์ไซค์ใจดีมากเขาเหมือนจะรู้แกว่าไอ้ลิงพวกนี้ลิงโจร
อืม ค่ะ เออ
ดูนะฮะ
เนี่ย
คุณผู้ชมมันไม่กลัวนะมันเข้าไปเอาถุงแกง
ค่ะ
เห็นไหมฮะอีตัววงแดงเอาไว้อะไอตัวข้างล่างอะเดี๋ยวเพใหม่ก็ได้นะฮะอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถล้มอีตัวข้างหลังน่ะคุมเชิง
อันนั้น ตัวที่หนึ่งจู่โจมค่ะ
นี่จู่โจมฮะแบ่งงานลิงจู่โจมกระตุกก่อนเหมือนกระตุก
ใช่
ไปยืนคุมเชิงใครจะตีไหมและตัวที่สองมาจากไหนไม่รู้
ฉกถุงข้าวค่ะ
ฉกถุงแกงทันที
เออ
ดูฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องเปิดภาพวันนี้เลยก็แล้วกันเนี่ยนะเพราะว่าวันนี้หลังจากเกิดเรื่องไหนดูสภาพลิงที่เมืองลพบุรีหน่อย
อืม
คือลิงเนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องเตรียมได้แล้วนะเพราะว่าพี่น้องลพบุรีเนี่ยพูดเรื่องนี้กันมาเยอะ
เออ ใช่
ตึกรามบ้านช่องที่ลพบุรีร้างกันเยอะมากเพราะลิงเนี่ยมันเยอะเหลือเกินแล้ววันนี้คุณผู้ชมครับผมอยากให้ดูตรงนี้ขอเปิดภาพล่าสุดก่อนนะเพราะว่าวันนี้ทีมข่าวช่อง8ของเราได้ไปเจอกับพี่ที่บาดเจ็บแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะพี่กิตขจร
ค่ะ เออ
โดยวันนี้มีทางเจ้าหน้าที่อบต.เขาเอากระเช้าไปมอบให้เป็นขวัญกำลังใจแล้วเราก็เจอว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยถ้าดูจากภาพคลิปคู่ขนานกันด้วย
ค่ะ
รถล้มเนี่ยนะครับเจ้าตัวเองได้รับแผลถลอกคุณกิตขจรเล่าให้เราฟังบอกว่าเหตุการณ์ลิงแย่งอาหาร นี่ฮะมันจะมีภาพเมื่อกี้อินเสิร์ตที่เป็นรถเขาที่เป็นคลิปเอาขึ้นมาคู่กันหน่อยก็ได้ เขาบอกว่ารถเขาก็กระจกข้างหัก
ใช่
แล้วตัวเขาเนี่ยก็ถลอกปอกเปิกเลือดออกขวามือคือคลิปนะฮะตอนที่พี่อู่ซ่อมรถเขาไปช่วยทางด้านของคุณกิตขจร
อืม
ส่วนซ้ายมือคือภาพปัจจุบันที่นักข่าวเราไปเจอแล้วอบต.ตะลุงเอากระเช้าไปมอบให้แต่คุณผู้ชมเชื่อไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าพี่คนนี้นิสัยดีมาก
อืม
แกบอกแกไม่โกรธลิงนะ
ค่ะ
แล้วแกก็รู้สึกว่าลิงมันคงจะหิวเพียงแต่ว่าวิงวอนหน่วยงานรัฐคุณต้องช่วยหน่อยเอาลิงลพบุรีย้ายได้ไหมวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างวิกฤตแล้วลิงมันแย่งอาหารส่วนเจ้าตัวเองได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขารักษาตัวก็หายแต่ประเด็นก็คือลิงเนี่ยมันสร้างปัญหาเยอะมาก คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมถ้าใครไปตรงพระปรางใช่ไหม
ค่ะพระปรางสามยอด
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาบอกห้ามใส่กระป๋องกระเป๋าหรือแม้แต่ถือถุงแว่นตาก็ยังต้องระวังนะฮะ
ใช่ แม็ก เอาแค่ไปตัวเปล่ามันก็ถึงหัวแล้วคุณพุทธ
ทำไมอ่ะ
มันถึงหัวไม่ยูทูบเบอร์เกาหลีที่มาเที่ยวเมืองไทยอ่ะจำได้ไหมมาเที่ยวแล้วเขาถ่ายอยู่แป๊บหนึ่งลิงมันมาถึงหัวเขาอะค่ะใช่
อ๋อเหรอ แล้วถ้าเธอไปเธอจะรอดไหมจิตดีนี่ฮะ
ไม่รอด
เนื้อหลุดติดลิงแน่ๆเลยอะยิ่งอายุปูนนี้ด้วยลองฟังเสียงเจ้าตัวเปิดใจหน่อยฮะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นลิงนะครับนั่งอยู่ ผมก็ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอาหารก็อยู่ด้านซ้ายนะครับของก็อยู่ตรงข้างหน้านะครับตะแกรงก็จะเลี้ยวขวาก็กลัวรถ มาทางตรงนะครับ แล้วก็มีลิงเห็นแล้วล่ะเราก็จะหนี แต่รถข้างหน้าก็จะมามันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เผอิญเลี้ยวไปได้หน่อยลิงก็ได้มีการกระโดดนะครับลิงกระโดดปุ๊บแล้วเราก็เสียหลักนะครับเสียหลักทำให้รถล้ม
คุณผู้ชมครับวันนี้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับคุณจำเริญสระชีพรอพร้อมกับเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรม Big Cleaning Day บริเวณสวนลิงตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตรงจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาเตรียมจะเอาลิงเนี่ยนะฮะตรงกลางเมือง
ค่ะ
มาไว้ที่นี่คือก่อนหน้านี้ลิงเนี่ยมันเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งทางด้านตัวของนายกเทศมนตรีจำเริญขอบคุณนายกเศรษฐา
ค่ะ ใช่
ที่ตอนนี้มีการเหมือนใช้กฎหมาย
อืม
อนุโลมก็คือพื้นที่ของลพบุรีสามารถย้ายลิงได้แล้วเขาจะย้ายฝูงลิงทั้งหมดเนี่ยนะครับมาไว้ที่นี่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะมันเยอะแต่อย่างน้อยๆก็จะได้แบ่งเบาเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ลพบุรีจะเป็นสถานที่พิเศษในการบริหารจัดการลิงแต่จะต้องทำงานควบคู่กับอุทยานนะครับโดยอุทยานจะมีหน้าที่ช่วยเหลือกับเทศบาลจับลิงเคลื่อนมาไว้ตรงบริเวณสวนลิงแห่งนี้ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นถ้าดูจากภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนั่นก็เป็นเพราะส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับลิงมันขาดแคลนอาหารมันถึงได้บุกจู่โจมชาวบ้านที่มีถุงกับข้าว
ใช่
โดยวันนี้เองเนี่ยผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอีกเหมือนกัน อย่างคุณสมศักดิ์ทิมเทียมบอกเลยว่ามันต้องถึงเวลาจับลิงใจกลางเมืองไปได้แล้วนะ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าบ้านของเขาเองเนี่ยคุณผู้ชมครับณวันนี้ต้องปิดประตูขังตัวเอง
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าลิงเนี่ยมันบุกเข้าบ้านแล้ว
อืม
ลองฟังเสียงชาวบ้านสะท้อนเรื่องปัญหาลิงหน่อยฮะ
ค่ะ
โหมันเยอะเกินไป ทำอะไรกันไม่ได้เปิดประตูบ้านแทบจะไม่ได้กันแล้วเนี่ย มันมากจัด คิดว่าจะช่วยหน่อยช่วยเหลือหน่อยจะได้อยู่เย็นเป็นสุขมั่ง
เดี๋ยวรอดูนโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินส่งสัญญาณไปแล้วว่าลิงลพบุรีจะเป็นพื้นที่เคลื่อนย้ายแต่ไปอยู่ในจุดที่อุทยานเขากำหนด
ค่ะ ค่ะ